บาบาบาเร็วบาบาบา
เอ้ยอย่ากัดขาคน อย่ากินขาคนแล้วเว้ย อะบะบะบา
น้องยืนได้แล้ว
อะบะบะบา อะตบมือแปะแปะแปะ ตบมือแปะแปะแปะ จ้าดิจ้า จ้า จ้าเร็ว แฮะ คลด โอ้ว้าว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 
ตบมือยี่วะ
ว้าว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 วางน้องลงวางน้องลง วางดีดี อืม มันทำท่าโก้งโค้งแล้วมันทำท่าออกกำลังกายน้องอย่าไปทำน้อง
อ่ะ
น้องเปมอย่าไปมัดน้อง
โอ้
ปล้ำกับมันจริงๆ เออเออเออท่าออกกำลังกายของเขา <laughs> น้องโยคะน้องโยคะ โยคะโยคะ โยคะอะไรละโยคะอะไรละ ทำโยคะอะไรละ กระดกตูดทำโยคะ
เสร็จหรือยังการบ้านนะแพ่
เสร็จแล้ว
จ้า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  ไอ้ไอ้ ได้ยินเสียงกันน่ะ
<laughs> เออ
ได้ยินเสียงเอาไว้แน่นอน
กินข้าวกินข้าว
จ้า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  จ้าก่อนนะลูกจ้าจ้า อืม
<laughs>